วันนี้เราจะผัดผักบุ้งนะคะ แต่จะเป็นผักบุ้งบ้าน ผักบุ้งแดงค่ะ ได้มาจากตลาดค่ะ น่ากินมากเลย สูตรนี้จะเป็นผัดน้ำมันหอยนะคะ ผัดน้ำมันหอยกระเทียมเจียว แล้วก็จะใช้พริกแห้งค่ะ อันนี้กระเทียมเดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ กระเทียมอันนี้พริกแห้งก็คือเอาพริกแห้งเข้าเวฟไมโครเวฟให้มันกรอบแล้วก็ใช้มือขยี้ค่ะ ขยี้ให้เป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงกับโขลกให้ละเอียดนะคะ จะใช้พริกแห้งเพื่อจะได้มีความหอม กว่าพริกสดค่ะ อันนี้น้ำมันหอยนะคะ เราก็จะใส่ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลด้วยนะคะ แต่ส่วนผสมหลักๆก็คือเน้นน้ำมันหอย พริกแห้ง กระเทียม แล้วก็ผักบุ้งบ้านนี่แหละค่ะ ค่ะ เราจะเอากระเทียมลงเจียวก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เหลืองเราก็จะตักขึ้นพักไว้ค่ะ กระเทียมเนี่ยเราจะหั่นตามขวางหรือตามยาวก็ได้นะคะ หรือจะใช้วิธีบุบแล้วก็สับ ละเอียดก็ได้ค่ะ ทีนี้วันนี้อยากจะเห็นกระเทียมที่โรยอยู่ข้างหน้า ให้เป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยก็เลยหั่นตามขวางค่ะ ตอนนี้กระเทียมเจียวเรากำลังจะเริ่มเหลืองนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงค่ะ ค่ะ กำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักพักใส่ถ้วยไว้นะคะ ค่ะ ตักใส่ถ้วยไว้รอใส่โรยหน้าอันดับสุดท้ายนะคะ ทีนี้น้ำมันที่เหลือจากเจียวกระเทียมเราจะผัดบุ้งต่อได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันมากค่ะ ส่วนพริกแห้งเนี่ยนะคะ ของเราได้เวฟแล้วก็อบให้หอมแล้วเราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้าย หรือถ้าใครชอบเผ็ดก็เอาลงผัดก่อนที่จะลงผักบุ้งได้ค่ะ กระทะร้อนแล้วเราจะใส่ผักบุ้งเลยนะคะ จะใส่เป็นต้นแบบนี้เลยนะคะ จะไม่หั่นค่ะ จะไม่ผ่านมีด ผ่านมีดแล้วไม่อร่อยค่ะ ผัดไฟแรงนะคะ ค่ะ รอให้ผักบุ้งสลดลงอีกนิดนึงแล้วเราจะค่อยปรุงนะคะ ค่ะ ใส่น้ำตาล ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แล้วแต่รสของเราค่ะ ค่ะ แล้วก็ปรุงรส แล้วก็ชิมรสตามชอบใจนะคะ เติม ซอส น้ำตาล น้ำปลาอะไรได้ค่ะ แล้วก็ทีนี้ขั้นสุดท้ายก็จะใส่พริกแห้งนะคะ ใส่พริกแห้งลงไปผัดค่ะ เราจะพยายามทำให้มันเรียงตัวสวยนะคะ ผัดผักบุ้งทั้งต้น ค่อยๆเขย่าค่ะ แล้วเดี๋ยวพริกเขาก็จะผสมกันเองค่ะ ใช้วิธีเขย่านะคะ เพื่อให้ผักบุ้งเรียงตัวสวยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายโรยกระเทียมเจียวนะคะ กินกับข้าวต้มร้อนๆ อร่อยมากค่ะ อยากจะบอกว่าผักบุ้งจานนี้10 บาทนะคะ รู้สึกกระเทียมจะแพงกว่าผักบุ้ง รับประทานกับข้าวต้มร้อนๆได้เลยค่ะ